ในโลกขององค์การทหารทางอากาศทุกประเทศต่างมุ่งหน้าพัฒนาอาวุธล้ำสมัยเพื่อเสริมสร้างศักยภาพและป้องกันประเทศ หนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คือเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จากรัสเซียที่มีชื่อว่า MiG สี่สิบเอ็ด หรือ MiG สี่สิบเอ็ด ที่หลายคนเรียกกันว่าเป็นนักล่าล่องหนแห่งท้องฟ้า และล่าสุดก็มีการเปิดเผยข้อมูลที่สร้างความตกตะลึงอย่างมากกว่า ประเทศไทยกำลังให้ความสนใจและอาจจะเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับเทคโนโลยีสุดล้ำนี้มาเสริมกำลังทางอากาศ MiG สี่สิบเอ็ด ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อสืบทอดตำนานจาก MiG สามสิบเอ็ด เครื่องบินสกัดกั้นความเร็วเหนือเสียงที่มีชื่อเสียงมายาวนาน แต่สิ่งที่ทำให้ MiG สี่สิบเอ็ด น่ากลัวกว่าคือความสามารถที่เหนือชั้นในแทบทุกด้าน เริ่มตั้งแต่ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้ถึงระดับแมค สี่จุดสาม ซึ่งหมายความว่าเร็วกว่าเสียงถึงกว่า สี่ เท่าสามารถเข้าประชิดหรือหลบเลี่ยงภัยคุกคามได้ในเวลาไม่กี่นาที เทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ที่ใช้ยังช่วยให้มีพิสัยการบินไกลขึ้นกว่ารุ่นเดิมหลายพันกิโลเมตร และยังถูกออกแบบให้รองรับการบินในระดับความสูงเกินกว่า สองหมื่น เมตร หรือที่ใกล้ชั้นบรรยากาศโลกทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในภารกิจสกัดกั้นและภารกิจโจมตีเชิงลึก สิ่งที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันคือความสามารถในการตรวจจับและโจมตีเครื่องบินล่องหนของฝ่ายตรงข้าม รัสเซียได้พัฒนาระบบเรดาร์ใหม่ที่สามารถจับเป้าหมายที่มีสัญญาณเรดาร์ต่ำได้แม่นยำมากขึ้น ในยุคที่หลายประเทศลงทุนพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหนอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ เจ ยี่สิบ การที่ MiG สี่สิบเอ็ด ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นนักล่าล่องหน ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ถูกจัดว่าเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่สุดในท้องฟ้า มีรายงานว่าประเทศไทยกำลังมองหาเครื่องบินรบใหม่เพื่อทดแทนกองทัพอากาศบางส่วนที่ใช้งานมานาน หลังจากที่ไทยเองเคยใช้ เอฟ สิบหก และกำลังสนใจโครงการ แจ๊ส สามสิบเก้า กริเพนแต่ในอนาคตการมีเทคโนโลยีที่เหนือชั้นอย่าง MiG สี่สิบเอ็ด จะทำให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพที่ทัดเทียมและอาจเหนือกว่าหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากมองไปที่สมรรถนะการรบ MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินความเร็วสูงเท่านั้นแต่ยังติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร และที่สำคัญคืออาวุธบางชนิดถูกออกแบบมาให้สามารถทำลายดาวเทียมในวงโคจรต่ำได้อีกด้วย นี่คือการปฏิวัติการรบทางอากาศที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนท้องฟ้า แต่ยังสามารถควบคุมพื้นที่อวกาศรอบโลกได้ด้วย ประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จำเป็นต้องมีอาวุธที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากทุกทิศทางไม่ว่าจะเป็นทางบกทางทะเลหรือทางอากาศ และการที่ไทยถูกคาดการณ์ว่าอาจจะเข้ามามีบทบาทกับ MiG สี่สิบเอ็ด ทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่ากำลังทางอากาศของไทยจะก้าวกระโดดขึ้นไปอยู่ในระดับแนวหน้าของทวีปเอเชีย แน่นอนว่าคำถามที่หลายคนสงสัยคือ MIG สี่สิบเอ็ด จะเข้ามาแทนที่หรือเสริมทับกับเครื่องบินขับไล่แบบไหน ปัจจุบันไทยมีการใช้งาน เอฟ สิบหก Falcon และ Gripen ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่หากได้รับ MIG สี่สิบเอ็ด มาเสริมกองทัพจะทำให้ไทยมีทั้งความเร็วเหนือชั้น เทคโนโลยีเรดาร์ล้ำยุคและอาวุธที่ทันสมัยที่สุดในโลก ความลับที่น่าสนใจอีกอย่างคือ MIG สี่สิบเอ็ด ถูกออกแบบมาให้สามารถควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติขั้นสูง รวมถึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาเป็นเครื่องบินไร้นักบินในอนาคต หมายความว่ามันสามารถปฏิบัติภารกิจที่เสี่ยงอันตรายที่สุดได้โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบิน และยังเปิดโอกาสให้ทำงานร่วมกับโดรนรบขนาดเล็กในการโจมตีแบบฝูงบินได้ด้วย ซึ่งหากไทยได้เข้าถึงเทคโนโลยีนี้จริง กองทัพอากาศไทยจะไม่ใช่แค่ผู้ตามอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญของสมรภูมิทางอากาศในเอเชีย ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารยังวิเคราะห์ว่า หาก MIG สี่สิบเอ็ด ถูกจัดหามาใช้งานจริงมันจะเป็นเหมือนการประกาศศักยภาพครั้งใหญ่ของไทย และอาจทำให้สมดุลทางทหารในภูมิภาคเปลี่ยนไป เพราะศักยภาพของเครื่องบินรบนี้สามารถเทียบชั้นกับกองทัพอากาศมหาอำนาจอย่างจีน รัสเซียหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกาได้เลยทีเดียว ในแง่ขององค์การจัดอันดับอำนาจทางอากาศ หลายสำนักข่าวและนักวิเคราะห์ระบุว่า หากไทยได้ MIG สี่สิบเอ็ด จริงกองทัพอากาศไทยอาจถูกยกระดับขึ้นไปอยู่ในกลุ่มอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีขีดความสามารถที่ใกล้เคียงกับประเทศยักษ์ใหญ่อย่างอินเดียหรือญี่ปุ่นเลยทีเดียว เพราะความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีขั้นสูงเป็นสิ่งที่ยากจะโต้กลับ อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าไทยได้เซ็นสัญญาจัดซื้อ MIG สี่สิบเอ็ด แล้วหรือไม่แต่ข้อมูลที่หลุดออกมาและการที่รัสเซียกำลังเปิดโครงการนี้สู่ตลาดต่างประเทศ ทำให้หลายคนเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ไทยจะเข้ามาเป็นหนึ่งในลูกค้าหลัก สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ยิ่งสร้างความตื่นเต้นก็คือ หากไทยสามารถครอบครอง MIG สี่สิบเอ็ด ได้จริงจะไม่เพียงแต่เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพ แต่ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงและเกียรติภูมิในเวทีโลกอีกด้วย เพราะนี่คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกจัดอันดับว่ามีพลังทำลายล้างและเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุดในโลกในปัจจุบัน และถ้าเรามองจากมุมมองของประชาชน การมี MIG สี่สิบเอ็ด ประจำการในกองทัพอากาศไทยจะเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการป้องกันดินแดนและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทุกคนว่า ประเทศมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ สรุปได้ว่าการเปิดเผยข่าวเกี่ยวกับ MIG สี่สิบเอ็ด และความเป็นไปได้ที่ไทยจะได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ ถือเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่เพียงแต่ทำให้ไทยก้าวขึ้นมาอยู่แนวหน้า แต่ยังอาจทำให้ไทยถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีด้านการทหารก้าวไกลที่สุดในภูมิภาค และหากทุกอย่างเป็นจริง MIG สี่สิบเอ็ด จะไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่จะกลายเป็น อาวุธลับแห่งท้องฟ้าที่สร้างความยำเกรงให้กับทุกประเทศรอบข้าง